คราวนี้เราจะมาดูอีกวิธีนึงนะครับ ฝั่ง B side เราจะชูต Wizard Rod ก่อน โดยการเอียงหน้าให้ออกเนี่ยเข้า drop แล้วก็วนขวามา แล้วนี่ครับเราก็จะชูต เราจะไม่เอียงหน้าครับ ไม่เอียงหลัง ไม่เอียงขวา ไม่เอียงซ้าย แต่เราจะเอียงแบบนี้ครับ ถ้า เป็นรูปนาฬิกานะข้างบน สิบสองนาฬิกา หกนาฬิกา สามนาฬิกา เราจะเอียงไป เลข สิบเอ็ดนาฬิกาแบบนี้ครับ เพื่อที่มันจะตกตรงนี้ครับผม แล้วมันก็จะถลาย มันจะอยู่มุมบนแล้วก็ไต่ปุ๊บ จะสามารถทำให้ Wizard Rod อะออก Overzone Extreme Overzone หรือว่า Bird Phoenix ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โดยการที่เราจะชูด Wizard Rod ไปก่อนครับผมไป Ready set three two one go shoot แบบนี้ครับ ให้ไปก่อน นี่ครับ ก็ทั้งคู่ครับผม